สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มากินยำมะม่วงจ้ะ จ้ะ ก็ใส่ ร้อนๆเนาะ เลยต้องกินยำหิว ไอ้เปรี้ยวๆเผ็ดๆก็เลยมีมะม่วงอยู่จ้ะก็เลยมายำใส่ ปลาผงจ้ะปลาผงปลาฉลาดที่ที่เป็นปลาผงเนาะเพื่อนๆแล้วก็ใส่หอมหัวแดงจ้ะ ก็น้ำปลา นี่จ้ะมะม่วงจะเป็นลูกแบบนี้ ถ้าเป็นบ้านเองก็จะเรียกมะม่วงร้อนตาลเนาะเพื่อนๆ เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวจี๊ดจ้ะ มาจ้ะมากินกันเลยจ้ะ ใส่ปลาฉลาดมัน จะทำให้ไม่เปรี้ยวเยอะจ้ะเพื่อนๆ เขายามร้อนเนาะเพื่อนๆ หลานหน่อยอยู่กลางๆเอาใส่รถนั่งจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะ ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลตัด หวานลงไปหน่อยจ้ะ จ้ะ เปรี้ยวเป็นมะม่วงเปรี้ยวเลยจ้ะเพื่อนๆ สีขาวจ้ะ มีลูกเนื้อหามหาม ยำแค่สองลูกจ้ะเพื่อนๆลูกประมาณนี้ ร้อนเนาะเพื่อนร้อนเยอะ ไม่มีลมเลยมันเนี่ย ลมจะมาเป็นที่ที่จะเพื่อน มาจ้าง แซ่บใจยำมะม่วง แค่สองลูกนะ มาทักทายจ้ะเพื่อน พอยำเสร็จหลานหน่อยก็ตื่น โอ้โอ้ โอ้โอ้ หลานหน่อยมาชนเอ ขากล้อง ให้นั่งก็รถเข็นนั่งรถนั่ง ขนาดแค่สองลูกนะเพื่อนๆ ยังเยอะเลย เข้มข้น <coughs> หลานหน่อยเชงเงอมองนะ ที่ว่ายายกินอะไร ร้อนมากเพื่อนๆมันดูแหงจะไปไหนเลย ดีหล่อนก็ยำมะม่วงก็ วิ่งเข้าห้องน้ำดีเนาะ ถ้ากินหลายๆคนจะอร่อยเนาะเพื่อนๆของเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นของเปรี้ยวหรือส้มตำเนาะ มาจ้า ส้ม ส้มมะม่วง ยำใส่ปลาป่น มาทักทายเพื่อนๆจ้า สบายดีกันเนาะ มาเด้อจ้า มากินยำมะม่วงด้วยกัน ร้อนๆ อากาศร้อนๆ มาจ้า แซ่บ อืม หมดแล้วจ้ะ แซ่บจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้า ฝากเพื่อนๆที่ เข้ามารับชมเนาะจ้าขอบคุณมากๆจ้าเข้ามาชมเรา ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ้าคอมเมนต์เข้ามาจ้าเพื่อนๆมาพูดคุยกัน มาเซ อ่ามา อ่าทักทายกันเนาะเพื่อนๆเนาะจ้าโอเคจ้าก็ไม่มีอะไรมากเราเจอกันคลิปหน้านะ เนาะเพื่อนๆโอเคจ้าบ๊ายบาย